ที่ล่าสุดถึงกับต้องอัดคลิปกับเอ้ชุติมา เพราะเจ้าตัวเป็นอีกคนที่ถูกพาดพิงหลังจากที่เอออกมาเคลียร์ปัญหากับแฟนเด็กรุ่นลูกฟรองสุภกิจหลังจากที่เลิกรากันไปโดยชาวเน็ตเห็นว่าแพรรี่ก็มีแฟนเด็กชื่อว่าฟอร์ดจึงกลัวว่าจะเป็นเหมือนเอ โดยแพรรี่ได้โพสต์คลิปลงในเพจไพรวันวรรณบุตรพร้อมเขียนแคปชั่นว่าช่วงแม่ลูกปรึกษา และในคลิปแพรรี่ได้พูดกับเอว่าหนูจะบอกแม่ว่าทุกวันนี้หนูเดือดร้อนก็เพราะเรื่องแม่นี่แหละ เลยพาดพิงมาถึงหนูไงก็หนูมีแฟน เด็กแล้วชื่อมันคล้ายกันหนูจะต้องทำยังไงให้กำลังใจหนูด้วยแม่ช่วยบอกทุกคนหน่อย การมีแฟนเด็กมันไม่ผิดแม่ มีอะไรอยากเตือนหนูไหมเบาๆไว้นะอีแพรรี่มีไหม หัวเราะ ถ้าวันไหนหนูมีแผลหนูมาซบอกแม่ได้นะ โดยทางด้านเอ้ชุติมาเลยตอบคำถามเรื่องการมีแฟนเด็กว่า แฟนเด็กแล้วไงผิดตรงไหนอะมีแฟนเด็กมันไม่ผิดค่ะ มันผิดที่เราไปเลือกเขามีอะไรอยากเตือนไหมเตือนตัวเองยังไม่ค่อยได้เลยจริงๆอยากจะบอกว่ามีแฟนเด็กไม่ได้ผิดนะมันอยู่ที่ว่าเราเลือกคนถูกหรือเปล่าเขาน่ารักกับเราแค่ไหนเขาดูแลเราได้แค่ไหน ซึ่งตอนแรกๆมันก็โอเคหมดนะก็แม่พูดตรงๆนะแรกๆทุกคนต้องเข้าใจนะมันจะหวานนิดนึงและเราไม่รู้แล้วแต่คนจากหวานก็จะกลายเป็นรักอมขมกลืน